สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ หรือถ้าจะมีปุ่ม See First ก็กดให้เราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจและสามารถตามคลิปเราได้ตลอดตลอดนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของแบบสิ่งที่ทำก่อนสิ้นปีนะ แล้วชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนครับ ก็ต้องบอกแล้วว่าโอ้โห อาจจะแบบไอ้ก็ผมมองว่าก็ใกล้สิ้นปีแล้วล่ะ อีกประมาณไม่กี่เดือนเองเนาะก็ดังนั้นจะมีคำแนะนำดังนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีข้าทาสบริวารชายห้าคนหญิงห้าคนที่เป็นลักษณะรูปปั้นนะครับไม่ใช่คนจริงนะแล้วก็มีเรื่องของนางรำหนึ่งคู่ช้างหนึ่งคู่ม้าหนึ่งคู่และธูปสิบหกดอกนะครับแล้วก็ปัดกวาดในศาลพระภูมิศาลพระพรหมศาลตายายให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เตรียมธูปสิบหกดอกแล้วนำสิ่งของที่เตรียมมาทั้งหมดเนี่ยใส่ถาดวางไว้ข้างหน้าแล้วจุดธูปพร้อมบอกกล่าวว่า ตั้งนะโมสามจบนะแล้วก็พูดว่าเจ้าที่เทวดานังปิยะสุตวาประสิทธิลาภาประสันนจิตตาสีทาสุทถีพระวันตุเม ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ศาลพระพรหม ศาลตายายบัดนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นี้นะแล้วก็นามสกุลวันเกิดข้าพเจ้าขอถวายข้าทาสบริวารชายห้าหญิงห้าเพื่อเป็นคนรับใช้แด่ศาลขอถวายนางรำหนึ่งคู่เพื่อความบันเทิงขอถวายช้างหนึ่งคู่ม้าหนึ่งคู่เพื่อการเดินทางข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งต่างๆขอที่ข้าพเจ้าได้ถวายไปนั้นเนี่ยส่งผลให้ข้าพเจ้ามีบริวารที่ดีมีผู้ใหญ่เอ็นดูหนุนนำช่วยเหลือเกื้อกูลกันขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญขอให้ข้าพเจ้าไม่ว่าจะเดินทางไปทิศทางไหนตำบลใดมีแต่ความปลอดภัยทั้งไปตลอดและกลับก็มีดีตลอดเอ่อแล้วก็ด้วยเถิดกับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นการเหมือนแบบเสริมสิริมงคลนะครับผมหากบ้านใครไม่มีศาลพระภูมิเนี่ยก็สามารถไปถวายที่ใดก็ได้นะแต่ถ้ามีที่บ้านก็ถวายที่บ้านจะได้แบบปลอดภัยในช่วงนี้ด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะครับสิ่งที่ผมแนะนำไปเนี่ยเหมือนแบบ สำหรับเผื่อที่แบบใครมีปัญหาเรื่องของการโดนหักหลังการแกล้งหรือว่าแบบทำธุรกิจออนไลน์ยอดขายไม่ค่อยดีหรือว่ามีปัญหารุมเร้าต่างๆนะดังนั้นคือผมมีเคล็ดลับแบบนี้มาฝากเผื่อว่าทุกท่านจะลองไปดูนะครับผมโอเคครับอย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ